มาถึงในช่วงนี้จับกระแสใต้คุณผู้ชมเมื่อที่เราบอกค่ะประเด็นน่าสนใจวันนี้ในเรื่องของครูเครือข่ายรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ 5 นะกับโครงการพัฒนาศักยภาพครูและผู้เรียนด้านการเขียนแผนธุรกิจค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยสร้างความรู้ความเข้าใจว่ามีการดำเนินงานโครงการพัฒนาศักยภาพครูและผู้เรียนพันผือมั่งค่ะกับซ่องฐานค่ะวันนี้ครูสุวารีบุญทรงครูรางวัลสมเด็จเจ้าฝ่ามหาจักรีรุ่นที่ 5 และก็ท่านรองจุฑารัตน์พัฒนาดภากรนะคะรองผอ.โรงเรียนชัยยาวิทยาค่ะตอนนี้อยู่กับเราแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองฐานค่ะต้อนรับสู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการแหลงข่าวชาวใต้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเมื่อที่ได้เกริ่นกันไปแล้วนะคะว่าแน่นอนว่าก่อนจะไปถึงโครงการนะประเด็นเรื่องครูเครือข่ายรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ 5นั่นแสดงว่าคุณครูสุวารีต้องเป็นรางวัลที่ได้รับมาในปีนี้เดี๋ยวแนะนำตัวสั้นๆแล้วก็บอกว่ารางวัลที่ได้รับคืออะไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับรางวัลที่ได้รับนะคะของปีนี้ค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นของปี 2566 ค่ะเพราะว่าจะเป็นของรุ่นที่
อืม
5 ค่ะ แล้วซึ่งก็มันจะได้ของโครงการนี้ค่ะได้รับการสนับสนุนค่ะ จากมูลนิธิ ศึกษาธิการและก็กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะในการนำความรู้ความสามารถที่ได้จากการที่ได้รับรางวัลมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อเยาวชนและก็ต่อเด็กค่ะ
ค่ะรางวัลที่ครูได้รับนั่นก็คือรางวัลครูขวัญศิษย์อ๋อปี66นั่นเอง
ครูฟันซีดค่ะ ค่ะ
อืมค่ะโอ้ต้องยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งทีนี้มาเลยถึงการดำเนินงานโครงการประชุมครูเครือข่ายนี้มันมีการทำอะไรพันผือมั่งคะ
ค่ะ ก่อนที่จะมีการประชุมครูเครือข่ายนี่เราก็จะต้องไปทำโครงการเสนอกันก่อนค่ะ
อืม
ก่อนที่จะมาทำโครงการทั้งหมดทางนี้ก็คือของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนี่เขาก็จะ เรียกประชุมคุณครูที่ได้รับรางวัลทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
ให้เขียนโครงการเสนอไปของปีนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากสถานศึกษาก็คือโรงเรียนชยาวิทยา
อืม
ค่ะ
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 วันนี้ก็เลยพาท่านผู้บริหาร
ค่ะ
มาร่วมรายการด้วย เพราะว่า จะเป็นเรื่องของการสร้างผู้ประกอบการ
อืม
แล้วก็การเขียนแผนธุรกิจค่ะ โดยที่แรงบันดาลใจก็คือเรื่องของการได้ไปร่วมงานตลาดนัด
ตาหน้าถัดคายค่ะ
ฮัดค่ายค่ะ
อื
อ๋อตลาดนัดฮัด
ม
ค่ะ
ค่ายก็เลยเป็น
แล้วก็ใช้
แรงบันดาลใจให้มีโครงการนี้ขึ้นมา
ใช้ค่ะ
อืมทีนี้ไลฟ์ฟังสักนิดแล้วค่ะคุณสุวารีวะบางทีโรงเรียนหลายๆโรงเรียนแลอยู่เนี่ยค่ะมีโรงเรียนไหนที่เข้ารวมกันมั่งคะ
ค่ะ ตอนนี้มี7โรงเรียนค่ะที่ได้เหลือก็คือโรงเรียนแรกก็จะเป็นโรงเรียนที่สร้างแรงบันดาลใจแหละ
ค่ะ
ก็จะเป็นโรงเรียนชัยยาวิทยาค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนที่2ก็จะเป็นโรงเรียนท่าชนะ
อืม
โรงเรียนบ้านในวัดภูมิเรียงค่ะ บ้านผู้ใหญ่ชี
ค่ะ
บ้านห้วยตามิ่ง วัดวิรุจนาราม แล้วก็โรงเรียนบ้านผู้ใหญ่ชีค่ะ มี7โรงเรียนจบจะเป็นเครือข่ายในพื้นที่อำเภอไชยา
อ๋อ
แล้วก็อำเภอท่าชนะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อื
อื มค่ะมาถึงด้านรองผอกันมั่งค่ะทางโรงเรียนเนี่ยได้จัดส่งนักเรียนในเข้ารวมอบรมโครงการนี้พันผือมั่งคะ
ค่ะก็เริ่มต้นจากที่โรงเรียนมีตัวแทนผู้บริหารกับคุณครูสองท่านนะคะเข้าร่วมอบรมหลังจากนั้นโรงเรียนก็มาขยายผลต่อค่ะโดยอบรมในโรงเรียนจำนวนรับสมัครจากนักเรียนในระดับม.1 ม.2 ค่ะจำนวน50คนก็มีการอบรม2วันนะคะโดยเชิญคุณครูสุวารีและทีมงานไปรวมขยายผลกับนักเรียนนะคะหลังจากนั้นก็คัดเลือกนักเรียนจาก10ทีมค่ะเหลือ2ทีมทีมละ5คนก็ส่งไปแข่งขันต่อที่วิทยาลัยการอาชีพชัยยาค่ะ
อันนี้แข้งต่อดื้อนะคะ
แข่งมาแล้วค่ะแข่งเมื่อวันที่ 4ที่ผ่าน
อ๋อแข้งมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มาค่ะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วนะคะทีเนี้ยค่ะในการจัดอบรมครั้งนี้ค่ะท่านผอค่ะเด็กๆที่ไปเข้ารวมนี้สิ่งที่เขาได้รับกลับมาเนี่ยค่ะมีอะไรบ้าง
สิ่งที่เขาได้รับก็คือ
ค่ะ
จะเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพต่อไปนะคะเป็นกลุ่มเด็กสนใจอะค่ะส่วนหนึ่งก็จะมีนักเรียนที่
อืม ค่ะ
เขาที่บ้านขายของอยู่แล้วแต่เขาก็จะได้การทำแผนของธุรกิจค่ะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายการวางแผนว่าเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์หรือว่าแนวทางการขายยังไงต่อค่ะ
อ่า อันนี้เป็นวาทีเท่าแก่ในอนาคตแล้วนะคะ
เป็น ค่ะ
เท่าแก่น้อยค่ะ
เออค่ะ
พอนักเรียนได้มาเรียนรู้นี่พอวันที่ไปประกวดอะค่ะผลการประกวดพันผือมั่งของโรงเรียน
ของโรงเรียนส่งไป2ทีมนะคะได้ชนะเลิศมา1ทีม
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ผลิตภัณฑ์ที่โรงเรียนทำก็จะเป็นเกี่ยวกับไข่เค็มนะคะเพราะว่าเราอยู่ชัยยาก็เลือกไข่เค็มชัยยามาทำก็จะเป็นขนมปังนึบไข่เค็มกับคุกกี้ไข่เค็มค่ะ
อืม โอ้น่ากินพุ่นเลยนะ
ไปซ่องทีมได้ชนะเลิศหนึ่งทีมอืม
ได้ชนะเลิศ1ทีมค่ะ
ก็เอาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เอาผลิตภัณฑ์
ที่เป็นจุดเด่นของใจยานั่นแหละก็คือไข่เค็มใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่
ค่ะ
มาเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืมทีนี้
วันนี้เอามาด้วยนะเดี๋ยวค่อยอดตอนถ่ายรายการ
วันนี้ก็เอาขนมมาด้วยค่ะ
เดี๋ยว
อืม
ค่ะ
ชิมแทนคุณผู้ชมทุกฐานนะคะทีนี้การแข่งขันเซตแล้วค่ะครูสุวารีค่ะจากเราก็ต้องมีการประเมินพ้นนะ
ค่ะใช่ใช่
คุณครูประเมินว่าพันพรือมั่ง
ตอนนี้ประเมินก็คือประเมินในเรื่องของความพึงพอใจของเด็กก่อนค่ะ
ค่ะ
ตอนที่มีการอบรมครูนี่ก็ประเมินความพึงพอใจของครูค่ะว่าพอใจมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่มาขยายผลค่ะก็ประเมินความพึงพอใจของเด็กด้วย
ค่ะ อืม
ค่ะว่าเด็ก ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนจะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์มากน้อยได้แค่ไหนค่ะ
ค่ะ ค่ะถึงพ้นแบบพรือเด็กๆเขาพอใจไหมคะคุณครู
โอเคนะคะ
ค่ะ
ถ้าทำโรงเรียนต่างๆก็โอเคค่ะเพราะว่าเด็กนี่ปกติจะเรียนวิชาการงานพื้นฐานอาชีพอยู่แล้วเด็กทำมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ตัวได้แบบนี้ค่ะเพราะนั้นถ้าได้ความรู้ในเรื่องของการเขียนแผนธุรกิจวางแผนการดำเนินธุรกิจต่อก็จะสามารถทำให้เด็กขายของได้ดีขึ้นค่ะมีช่องทางมีกลยุทธ์ในการบริหารธุรกิจของตัวเองมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ค่ะซึ่งอยากทราบว่าขั้นตอนของการอบรมเชิงปฏิบัติการที่ให้เด็กเขาได้ทำนี้ผันผือมั่ง
อืม
ค่ะ
คะ
จริงๆของโครงการนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด6ขั้นตอนค่ะ
อืม
อันแรกก็คือจะประชุมครูก่อน
ค่ะ
ประชุมครูเตรียมความพร้อมว่าเราจะกำหนดกันวันไหนดีจะทำไรกันวันไหน พอหลังจากที่ประชุมเสร็จเรียบร้อยก็จะอบรมครูเครือข่ายก่อน
อืม
ให้ความรู้ครูเครือข่ายมีด้วยกันทั้งหมด21คนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนละ3คนทั้งหมด7โรงเรียน
อืม
หลังจากนั้นก็คุณครูเครือข่ายจะเป็นหน้าที่ครูเครือข่ายต้องไปแสดงบทบาทแล้วแหละ
ไปซ่านต่อแล้วนะ
ค่ะไปสร้างต่อก็ไปให้ความรู้กับเด็กในขณะที่ไปให้ความรู้กับเด็กก็จะมีทีมที่เป็นวิทยากรของที่อบรมคุณครูค่ะติดตามไปดูที่โรงเรียนว่าสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เติมให้ในบางส่วนค่ะหลังจากนั้นก็เราก็
ค่ะ
ไปเตรียมทีมกันไปเคี่ยนกันมาไปฝึกกันมาแล้วก็มาประกวดกันเมื่อวันที่4มีนาที่ผ่านมาค่ะที่วิทยาลัยการอาชีพชัยยาก็ทุกทีมสุดยอดมาค่ะกรรมการอึดอัดใจกันแหละเพราะว่า
<laughs>
อืม
ค่ะ
ทุกคนทำเต็มที่เคี่ยนก็เต็มที่นำเสนอก็เต็มที่ค่ะ
อืม อืมนะคะนั่นก็คือพ้นที่เราได้คือน้องๆเขาก็เต็มที่กับสิ่งที่เราได้ให้ความรู้เข้าไป่ก็
ใช ใช่ค่ะ
ปลื้มใจนะคุณสุวารี
ใช่ค่ะ
ทีนี้ต้องถามทางด้านของท่านรองแล้วค่ะหลังจากที่เราไปเข้าร่วมโครงการมาแล้วเนี่ยทางโรงเรียนเราอ่ะจะเอาตรงเนี้ยค่ะไปต่อยอดในเรื่องอะไรกันมาให้กับเด็กๆในอนาคต
ค่ะก็ในส่วนของการต่อยอดนะคะก็จะส่วนหนึ่งก็คือในรายวิชาการงานอาชีพอะค่ะที่นักเรียนจะต้องเรียนทุกระดับโดยเดิมเราจะทำในนักเรียนม.1
อืม
ม.2นะคะแล้วก็จะอีกส่วนหนึ่งก็คือตลาดนัดทัดค่ายที่อาจารย์สุวรีพูดถึงจะเป็นกิจกรรมของนักเรียนม.ปลายค่ะที่
ค่ะ อืม
เด็กจะฝึกทางด้านอาชีพทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะแล้วก็ทำอย่างคาดในส่วนหนึ่งก็คือบัญชีรายรับรายจ่ายอะค่ะเราก็จะเอาไปต่อยอดเพิ่มเติมว่าผลิตภัณฑ์ของนักเรียนที่ทำออกมาแล้วจะต้องคิด
ค่ะ
ต้นทุนคิดราคาค่ายให้เกิดกำไรนะคะเพื่อจะต่อยอดสู่อนาคตที่เด็กจะเอาไปประกอบอาชีพได้ค่ะ
อืม ค่ะอันนี้ที่หนึ่งตลาดนัดฮัดค่ายนี่คือเราก็ให้เด็กได้ค่ายอยู่กันตลอดใช่ไหมคะ
เป็น เป็นภาคเรียนค่ะภาคเรียนละหนึ่งครั้งค่ะ
อ๋อเป็นผักเรียนอื
อืมก็ผลักดันนั่นให้น้องๆเขาได้
ม
ให้
เรียนรู้ว่าถ้าเขาค่ายจริงต้องเก็บตังค์
อืม
ก็ต้องค่ะ
มันผือต้องการตลาดมันผือใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมมาถึงคุณครูสุวารีค่ะถ้าโรงเรียน
ค่ะ
ค่ะ
ไหนเห็นกิจกรรมนี้แล้วอยากจะเข้ารวมนี่ทำมันผือมั้งคะ
ตอนนี้ก็โครงการที่เข้ารวมทั้งหมด7โรงเรียนก็ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ถ้าหากว่าสนใจก็สามารถติดต่อได้โดยตรงที่วิทยาลัยการอาชีพชัยยาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็สามารถที่จะไปช่วยเหลือเพราะว่าเรามีทีมค่ะทีมวิทยากรที่พร้อมที่จะให้ความรู้เรื่องของการเป็นผู้ประกอบการแล้วก็การเขียนแผนธุรกิจสำหรับนักเรียนที่สนใจค่ะ
ค่ะ อืม อืมก็คือต้องรอในปีต่อไปใช่ไหมคะ
ปีนี้ก็ได้ค่ะ
ปีนี้ก็ได้รอเขียนแผนก่อน
ใช่
อืมถ้าผันพูดกันมาประชาสัมพันธ์กันอีกทีนึงได้นะสวัสดีเอาเลยเวลาอีกนิดหนึ่งค่ะท่านผอค่ะเชิญชวนสำหรับเพื่อที่โรงเรียนที่สนใจให้เข้ารวมว่ามีประโยชน์ผันรือค่ะท่านรองผอเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก็สำหรับการเข้าร่วมโครงการนะคะก็ขอพูดถึงชัยยากรนิดนึงนะคะจากเดิมที่เรารวมการเรียนรวมกับวิทยาลัยการอาชีพชัยยานะคะก็เลยเป็นการเปิดโอกาสทางด้านอาชีพให้กับนักเรียนก็ทีนี้พอเราเข้ารวมกับการอาชีพอะค่ะเราก็จะมีวิชาที่คุณครูจากการอาชีพมาสอนให้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้เราก็ได้นำความรู้ส่วนนี้กับนักเรียนส่วนหนึ่งอะค่ะที่ จะไปต่อยอดในสายอาชีพสำหรับโรงเรียนอื่นที่สนใจนะคะก็อาจจะเข้าร่วมโครงการกับวิทยาลัยการอาชีพชัยยาได้นะคะนอกจากจะซ่อนในรายวิชาอาชีพที่เราโคกันระหว่างหลักสูตรเชื่อมโยงแล้วก็ยังสามารถต่อยอดในส่วนสาขาอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ
ผู้สนใจก็รอซีซั่นต่อไปค่ะคุณสุ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
วารี ค่ะเอาละค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะคะคุณครูสุวารีบุญทรงค่ะครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่5ค่ะและก็ท่านรองผอ.จุฑารัตน์พัฒนาภากรนะคะท่านรองผอ.โรงเรียนชัยยาวิทยาที่มาให้ข้อมูลกับเราวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาละค่ะและก็ทั้งแมตช์นี้ก็คือรายการแหล่งข่าวชาวใต้วันนี้นั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะเรา4คนพร้อมด้วยทีมงานของ NBT ภาคใต้ค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ